ครับ ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ วันนี้โอ้ว่าสิมาใส่บ่วง หน้าเพิ่นมาใส่ก่อนครับ ใส่ก่อนแม่เว้ยบริการเลยว่าซั่นนี่ เมืองน้ำหน้าเลยอยู่น้ำหน้าเลยว่าซั่นนี่ อืม ต้องจังซี่จังสิแม่น เมืองบ้านมันครับ บ้านมัน นี่บ้านมันครับ แม่นนะครับบ้านมันเนี่ย นี่นะครับเปียวออกเปียวออกมันละเนี่ยเปียวออกเลยละ อันนั้นก็ขวดออกมาใหม่ๆอยู่ครับ ใหม่ๆอยู่ ไปครับ เพี่ยเพียวของหน้าเพิ่นใส่ไว้แล้ว โอ้หน้าก็แม่น พี่ก็แม่นเพี่ย ทั้งพี่แม่นเบิดเลย ทั้งนั้นก็แม่นไป เอา ก่อนชมคลิปก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่ได้สร้างคลิปดีๆใหม่ๆครับ น้ำมันนี้โอ้ยหอยมันกลัวครับคั่วกิน ขวดหญ้าค่าหนูเริ่มท่อนแล้วเด้อครับเด้อ เป็น เริ่มจะเป็นหนูท่อนหนูนั่นแล้วมันสิอยู่ป่าใหญ่ ไอ้ ปลาแต่ละปลามันสิอยู่แต่ละหลายๆตัวครับ มันก็เลยว่าหนูท่อนครับ ภาษาอีสานกับหนูท่อน มันจังสิอันนั้นครับโอ้ยหอยครัวร้อนนี่ครับ หอยน้ำมันนี่หอยหน้าใส่เบิดหน้าใส่เบิดแล้วนะ ใส่บ่วงใส่หยังรัดไว้แล้ว เดี๋ยวหมูแรงมายามน้องเพื่อนเลยครับ เพราะว่า หมูนี้ก็เป็นสวนของเจ้าของพอดีครับสวนสวนเป็นสวนพยุง สวนพยุงสวน ยางนาครับ สวนเห็ดนะครับเนี่ยแล้วอันนี้ป่าเห็ดนะครับเนี่ย ปลูกเสื้อเห็ดใส่เสื้อเห็ดใส่หยังไว้เบิดแล้วนี่ อืมแม่น เดี๋ยวหมูแรงเจอกันครับ ก็ สิได้ ออกมารอน้ำเพิ่นล่ะเพราะว่าผมว่าสิมาใส่เพิ่น ใส่ก่อนดอก จะได้ให้เพิ่นใส่ครับ บ่อยากขัดสวกขัดลับกันครับ เอาครับ เดี๋ยวหมูแรงเจอกันครับ เอาละครับ ได้เวลายาม นั่นแล้วยามบ่วงยามแห้งแล้วไปเลย มันนี่ได้ย่างน้ำกลนหน้าเด้อมันนี่เอ้ย ได้เป็นพานได้แบบนี้ ย่ำพุ่น นี่ยังบ่นี่ไหม นี่เด้ป้ายบ่วง
อืมเห็นอยู่ไป ยาวมึงนี่ด้วย อันนี้ดีดีนั่นแหละ ดินสั้นเลย ออกเด้อ ง่วงเด้อ
ที่ว่าหนูออกดึกนะ
ง่วงเด้อจริง คนมากวดมัน เด็ดไง
เด่นง่ายดิเหรอ
เด็ดไง ยังเหยียบหัวบงฟองเราว่าอยู่เลย
ว้ายเหยียบมันเลยเว้ย
เดี๋ยว ลังอยู่เด้อ ยิงบอล บ่วงบ่วงนั่น
เห็นมีที่หลังหนึ่ง
อี บอกบอกจะเย็นนี่ บอกจะเย็นนี่ บอกเด้อ
หนูออกเด้อมันเถอะ
นี่เป็น หนูดิ้นยินออกเด้ออยู่แล้วแหละผมยันได้ยังอย่าบอกจะฟังเนี่ย
ทั้งนั้นโดดพวกรถ นั่นนั่นอยู่มุมทั้งนั้น
มีบ่งอยู่นั่นอยู่นั่น อยู่กว่ารถ
นั่น ผมมาแล้วไปมึงนี่
โอ้ดินอยู่ดินอยู่ดิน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 แถว
เร็วๆไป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 เร็ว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 ไปอยู่มึงนี่ดิ้นแล้ว ผมมาแล้วมันจะมีมันจะมียังไงวะ ไว้ยังรถอะไรวะเหยียบบ่วงอยู่ฝั่งเนี่ย
มันดิ้นอยู่นี่อยู่แม่นเด้อพวกนี้นี่เด้อ
นั่นแล้วผมว่า
พวกนี้ของหลังเด้อ นี่
มันจะมีนั่นนั่นนั่นสิ
นี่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  นี่กึกกึกกึกอยู่นี่ดิเห็น
เฮ้ย เอ้ยเป็นไหนไปเนี่ยเฮ้
นี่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 พูดอ่ะอุ้ย
เฮ้ อุ้ยบักไงเลยไปเนี่ย บักไงไปเนี่ย
โอ้ บ่ได้เอาถุงไฟมาไหม
เห็นไหนเห็นไหนเฮ้
ถุงไฟอยู่หุ่นไหม จังว่าวะน่ะ
เอากำกำมันไปก่อนก็ได้
อืมงามบ่วะน่ะ
เอ้ ย
เบิ่งครับบ่ตัว
เอ้ยบ่
เอาจับหางไว้กูจะไปเอานั่นกัน
เอา เอ้ยเอา เดี๋ยวไปที่นี่
โอ้โอ้จะขาดเด้อ ยังเบอร์สิบเอ็ดตรงนี้
เอาถือว่าได้เนาะมาที่นี่อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาที่นี่
วานดินกึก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 
โอ้เจอเต็มเต็มเจอเต็มเต็มเลยมาที่นี่ เจอเต็มเต็มว่ะ อีอ้วนมีกิ๊กมาที่นี่ อุ้ยหมาน มาแล้วครับ มาแล้วมาที่นี่
ปลานี่เนาะ
ตอนนี้เขามาแล้วเนี่ย
มันปลานั่นนะ
มาพี่มาที่นี่เพียปลาเพิ่นเพีย ผมจะว่า
โอ้ปลานี่ปลาใหม่ๆกันเด้อนี่ ทางใหม่ๆกันเด้อนี่กิน
เดี๋ยวมึงดิเย็นดี
ปลาใหม่ๆเด้อนี่ทางใหม่เด้อ ทางนี้ทางใหม่เด้อนี่ ตามที่เบิ่งเบิ่งไฟมันแจ้งเบิ่ง ถ้าถือมันเห็น แสงไฟที่มันที่ดิ้นแล้ว รู้ เดือนเดือน
เดือนเพิ่ง หลัง
ถ้าถึงถ้าถึงมันดิถ้ามันออกแต่เดือนมันดิดิ้น
ยังดีๆอยู่
เดี๋ยวบางงานเนี่ยมันดิยืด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 
หลังนี้ อันนี้ยังดีๆให้กันอยู่ ยังดีๆอยู่
เก่งของเนาะ ทางสู่มันตายเนี่ย ว่ามันถึงมันจะดิ้นเลย
ทั้งพูดนี้บ่
นี่ดูใส่หอด โอ้เด็กตัวนี้ขึ้นมา
เรานี่มีแต่ปลาเห็ดได้นี่แม่
ไอ้นี่ต้องเยอะ กูบ่ง ทางไหม นี่หัวไฟไหม้เด้นนะ ทางเส้นนี้ ก็พูดว่าไป อืมเดี๋ยวนี้ย่างไปนี่นะ
ยังได้อีก
นะทางนี้นะกูว่าต้องพูดแล้ว นี่กลัวสู้พยาบาลกินสู้พยาบาลแย่
โอ้มาใกล้แล้วเนาะ ขวา ขวาเศร้านี่ก็มาฐานนี่เนี่ย
ไอ้มันนี่ ต้องถือมันหอดแล้ว
โอ้แม่นขวาเศร้าไหมขวาเที่ยงเบียงเหรอ
มันก็แล้วแต่ว่า ว่าเที่ยงหมดแล้วเนาะ
ผู้ที่ไปไหม ไปซุ่มนึง
เดี๋ยวกูเบิ่งบ่งกูเฮ็ดมันหลุดลงบ่ นี่นกก็มีไม่บ่ได้นี่จริง
เนี่ย โอ้หนูมันออกมาจากป่าไว้อัน เขาเจ้านี่เขาเจ้าตัดแล้วๆเนี่ย
ว่าแล้วมากัดไม่ไม่อยู่นี่มันมันทันออกมาซื่อๆเด้ ว้ายมันทำนี่แหละ ไปมา ไม่มีไปด้านออก
ไป นั่นน่ะ
เดี๋ยวว่าท่านนี่ละโอ้ให้ละ ที่ดิเบิ่งพุ่นบ่
เขาพูดแล้วฟังพูดเขาก็ไปพร้อมตัว
เบิ่งพุ่นบ่ ไปไป หามันหามันเหลียเนาะ
ไปไปหูฟังไป นี่ยังไปดิยังไปดิ
ออกไปก่อน มึงว่ามึงเสียดายมันเนาะ
ไป มันบ่มึงมันบ่ได้เด้นี่
เรื่อง
มึงดูพุ่นน่ะมีอย่างแต่ ของแท้เด้ <laughs> ขอปูเพิ่นเลยติ
ขอไปแล้วขอปูเพิ่นหน่อยเด้อ
โอ้
ขอปูเพิ่นหน่อย
แสดงว่าหมานอยู่ซั่นน่ะขอปูเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวเรื่องมันนี่แล้ว
ได้ยินอีกเด้
เนี่ยมึงสิถ้ามันยืนมันก็ถึงมันก็
แม่น
ถ้ามันบ่ตาย
มันดิน
ยังไงสิยังไงวงเรื่อยๆรถนี่เดี๋ยวไฟมันแห้งเดี๋ยวเห็นรถเนี่ย
มีป้ายไปเบิ่งผู้นี้ป้ายอันนึงไหม
ไฟขาว
เนาะ
ไอ้คนนั้นอยู่ฟังทั้งคุณ ยังไงนี่ที่หนูมันดิ้นดอก ก็คือ ว่ามันถึงฟังสวนมัน ไล่มันความไปยัง ยันหนูหน่อยเด้อ ว่าเดี๋ยวหนู
ฮะ
ว่ามันเหลือหนูอยู่มันตัดหญ้าไม่ไม่อยู่
โอ้ยกัดใหม่ๆอยู่เนาะ หลังนี้ยังกลมอยู่อยู่กลม ธรรมดา โอ้ย
ยังใส่ทางสูงหัวข้าง
หนูมันออกดึก เอ้ยแม่น
ยังออกเดือกหนูอยู่ นี่ก็นำนั่น
น้ำไม่ใช่หลับเคี้ยเดียวเลยโอ้ยผมว่ามันปั่นเหี่ยงรถ
หนูเหลือเด้อหนูเหลืออยู่บ่บ่ดอก
บ่อยมันไปเปิดนี่เนี่ย หนูผมว่าอยู่นี่
อยู่ที่ปลาเดียวกัน
ยังบักหลายคนเดียวเลย หนูมันถอนขึ้นมาเดียวนี่มันมาหาปลาไหม
มันคือวันลงไปล่อน้ำ
หึ
วันลงไปล่อน้ำ
แม่นบ่
ตามีอย่างอยู่แถวอันต้นกล้วยต้นยังตัว หมาแรงเนาะ ก็อยู่นี่ป้านี่มันก็มีอยู่นั่นล่ะแต่ว่ามัน มันสิเรียนเที่ยวอยู่นั่น
ไปใส่ ไปใส่หัวใส่
ผู้เราก็ใส่อ้อมพุ่นน่ะ ทำนี่ล่ะแต่ว่าฮอดพุ่น มันบ่ดิ้นก็แสดงว่ามันบ่ถึงมันบ่ทันออกมัน ทำนั่น นี่แหละ เท่านั้น
ใช่ล่ะเจ้าใส่ไว้ทางไหนเนี่ย
ว่าหนูท่านออกวะ
ใช่ล่ะ
ออกดีมันดิ้นแล้ว เนี่ยบ่บอกกู
อืมไม่เห็นลักบ่วง
ฮะ
บ่วงใช่บ่
โอ้เห็นหรอนอกจากตะปู ก็ถือว่าอีห้องอ่างเลย แล้วเดี๋ยวมันออก กูยังออกไปเล่นเสีย นึกยังกูเห็นแล้วออกไปเล่นห้อง
เห็นบ่
อืม ห้องศูนย์ออกเดือด
นี่ของแท้เด้อครับเด้อของแท้ อยู่ข้างกำแพงวัดคักๆนะครับนี่นี่ เอา มันมาเด้ออีปูเอ้ย
มันจะไปแบบนี้มันบ่มีฟองนี่สิครับ นั่ง
ฮะ
นี่คือมันดีคือว่านี่คือ
ข้าหมานเนาะข้าหมาน
มาหันฟัง ว่าทางพวกยังถึงนั่นแหละ
ห้อยกัดใหม่ๆเด้
ก็แต่มัน
ว่าเรื่องห้อยกัดนี่
อยู่แต่ว่า มันจะออกเดือดค่ะ บ่เดือด หามัน
เหลือเจอกันยามมื้อเช้าแล้ว เอา ใช่ครับ
มันละ ที่ฉันหนึ่งใส่
เขาก็กลับบ้านไปก่อนตัว มันก็บ่ไกลเด้ล่ะบ้านเขาก็ดี มันจะห้าโลหกโลหั่นตัว กลับบ้านไปนอนตัว มื้อเช้าเจอกันครับ เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยลุ้นกันเด้อว่ามันเป็นได หึ
มันดิ้นแล้ว
เห็นบ่
หนูท่านหรอ ทางโต
มื้อเช้าเขาก็จังว่ากันใหม่ตัวมันเป็นจั่งใด
น้ำห้าเนี่ยพูดกูข้างแห้ง
ครับผมเอามื้อเช้าจังว่ากันใหม่เนาะครับเนาะ บัดทีนี้เขาก็สิกลับบ้านหนีเข้าไปหา หลับหานอนก่อน แล้วมื้อเช้าเจอกันใหม่ครับ โอ้ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับโอ้อากาศเย็นหนาว ตอนเช้า ไปไปลุ้นกันครับว่ายามเช้ามันสิถือกบ่เมื่อคืนเขาก็ได้มาเติมแต้มหนึ่งเนาะครับแต้มใหญ่ๆแต้มหนึ่งเลย บิ๊กๆเลย มุนดีเลยแท้มองมึงยามเว้นแหมที่นี่แหม เสร็จแล้ว อันนี้ ไม่ผ่าน บ่วงยังกลมอยู่คือเก่าอยู่ อันนี้ก็ยังดีดี
หวยหนูแม่นหวยหนู ยังยังจะตั้ง แฟนไว้นี่แหละ แกไว้เลย
ใช่หลังอยู่นี่คือบ่เห็น
ฮะ
หลังอยู่นี่คือบ่เห็นพี่น้อง
อ๋อถ้ามันถึงหนูมันก็จะดิ้นอากๆแบบ
มันก็แม่นอยู่มันบ่เห็นเนาะ มันเหยียบบ่วงเบิดแล้วเรื่องขึ้น
ย่านนี้
<laughs>
เมาแล้ว เมากันเนาะ
ดู
ตั้งตั้งเมา ทางที่นี่
เอาหมู่นี่คือมุนแท้
นะ
หมู่นี่คือมุนแท้
หาบุญด้วย
ฮะ
หาบุญด้วย
ลอกหวยมันนี่แหมมุนมุน เป็นมุนมุนไหม
ฮะ
มุนใหม่ๆอยู่ได้ไหมพี่ดินนี่ไหม
เอากูไม่ได้ใส่เนาะ
เอามาคามันหลากซุ่มนี่หมู่นี่มาเลยเนาะ
เออ มันเขาเหยียบมันขึ้นเด้อ
นี่ไหม จักว่า มุนมุนอยู่ไหม
โอ้ยมันออก ป่องนี่สิวะเอ้า
เห็นบ่
บุญหมามันลุยก่อนสิวะ
จักเหลียวเป็นให้มันมุนไหมใส่ นั่น
เอ้าไม้ไว้นี่กูใส่อยู่แถวนี้ตัว
เดี๋ยว
พื้นที่ได้เหรอ
หลังนี้ก็บ่เห็นไหม
เฮ้ย
หลังนี้
มีอยู่เอ้าหลังนี้
นั่นหลัง
ใส่ไปใส่วะ กูงงกันดิ ลากไปห้างที่ลากไปใส่สิ
จังว่าแล้วมันลากไปไกลเติบอยู่เด้
มันก็ต้องมุนมุน
จังว่าแล้วมันเป็นมุนๆไหม
หมาเงาสิวะ คนเมาขึ้นสิ เอ้า
คนไทยมีแต่ไทเฮาต้มขึ้นนะ
พวกเรานี่ ที่ห้องมุนมุน
<laughs>
วันมุนย้อนห้องมันขึ้นนี่นะ นี่มาเองอยู่ เฮ้ยยังลุยยังเดี๋ยวมันขึ้น เอ้าไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เห็น จำไม่ได้ จำไม่ได้เลย บุกอย่างเดียวไม่เหยียบทางอย่างเดียวเนาะ
เออบ่ อันนี้ก็บ่เห็น
นี่หันละ มึงหลังนั้นดู นี่เห็นได้กูใส่ไว้หิน
เดี๋ยว
เดี๋ยว ใส่ดักที่ที่ตัวเด่นเนาะ
แล้วนี่คือมุนนี่เลี้ยงสิ
เหยียบมันขึ้นเด้อหนูไปวันนี้
เดี๋ยว คนนี้หลักบวง เห็นอยู่
นี่คือโก
เก่าอยู่
นี่ตัวเดียวแล่นอ้อมประเทศไทยลงไปเลย นี่นี่นี่หลังนี้
โอ้
นี่จะจำไม่ได้
คือสิอันนั้นแท้ แต่ว่าหลังนั้นเป็นมุนๆเนี่ย
จังว่ามุนตัวกูวัน วันคนเอาไปกอมน้ำเขาเขาหนีเขามาจริง
เดี๋ยว ว้ายคือสิมาหาเอาของกันแล้วเถอะนี่
จำไม่ได้เนาะ
เนาะเดี๋ยวอยู่ที่หลังครับแบบนี้
เหยียบข้างไว้ห้ามใส่ที่ที่ผู้เด็ด ลองมึงด้วย ออกไงให้ด้วย ข้างไงดีๆด้วย
เต้นนักอัก มึงเนี่ย
ไปแล้วปะไปช่วยไปวะ ตั้งให้อะไรอยู่ ใช่ได้ไหมเอ้า ไม่เห็นวะ
ยังบ่พันหลังนี้
อย่าไปนอนนี่ที่เห็นวะ
เดี๋ยว
พี่ พี่ มา เห็นพี่กูเห็น เห็นเป็นแต่มายิ่งไก่เลย
เปลี่ยวเปลี่ยนเวลาอยู่แม่นไหม
นี่แหละ
นี่เดี๋ยวมันเป็นสละหลังนี้นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอ้น่ะ บ่ออกเนี่ย เขายางพามาขึ้นเลย
ตามขึ้นบูที่ตัวแบบนี้ บูยังจังเนาะ แล้วไอ้นี่ละ ทำถึงห้องกระลากแล้ว
คนนี้หลังหนึ่งเห็นวะ
ก็คุณนี่กูใช่ เป็นย่างที่แต่
หลังนี้ได้เป็นเลย
มันก็เดียวกันแล้วหนูตัวเดียวแล่นอยู่นี่
เออ
ต้องถือห้องกระลากแล้ว
ก็แม่นอยู่อยากเห็นหลักบ้วง
ก็ห้างตัวของกระต่ายเลย
มันขามันพันแฮง
ยางว่าเหยียบทั้งเบิดน้ำขึ้น
เอาหลังนี้คือบ่เห็น ห้อยมันเที่ยวอยู่ หลังนี้คือบ่เห็นขึ้นหรอก
นั่นละ เดี๋ยวต้องดีๆกูใส่เคียงลี่ของอันนี้ ที่อยู่ผู้เห็นเดี๋ยวนี้
ไม่เห็น
เอ๊ะ เขาเสียที่ห้อยมุนทางนั้น ว่าตั้งนี่แบบว่าว่าจะถือหนูคนตายได้หมองนี่ ไม่ถือวะ
ไปยังเด
บ่เห็นเลยติ
บัวหลังนี้บ่เห็นไหม
อ๋ออยู่หันหลากูหมายเอาอยู่ติดกับนั่นเนาะ อยู่บ่เห็นเลย อืม นั่งนี่เบิ่งไปเบิ่งแล้ว
มึงแล้ว
ทางงามว่างว่า
งามเนาะทางไหม
ทางหนูเที่ยวไม่ตั้งหากได้ไหมเส้นนี้ ไม้ไว้หนีมันก็ดิ้นอยู่ข้างในนี่ แต่ทางในเฮีย
เดี๋ยว
ทีเดียว
เดี๋ยวโว้ย
วางโหลอยู่นี่ บ่ถือ
แสดงว่าบ่พัน
ผ่านเลย
บ่วงเขาก็เหลืออยู่ประมาณสิบหลังเนาะครับอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปเมืองอีก ฝั่งหนึ่ง
เหยียบเท้ามันมุนเบิดแล้ว แต่หมองมองที่กูบ่ได้ย่าง
ครับผม ก็เหลืออีกเมื่อกี้หลังเนาะครับบ่วงของเขา ยามเมืองมันเป็นยังไง คาในรุ่นยามเช้า
อืม
คือมิดกีแท้
ยังบ่เราไปดูดิคือ โอ้ ก็น้องแกเอากินไปแล้ว
ผ่านอยู่เด้อพี่ฤทธิ์
ฮะ
ผ่านอยู่นี่
ฟังเลย
นี่เดี๋ยวมันต่ำบ่วงจนปิ้นนี่ ต่ำบ่วงปิ้นนี่เลย
ใช่ไป
มันไปที่น้องนึงไหมนี่ไหม วันนี้มันไปที่เนาะ
อืมมันแม่นหรอก
เห็น
ทานมันต้องหูด ไปยังหาเบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวกินคุยเยี่ยมไปเรื่อยๆคุยที่บ้านก็ได้
เดี๋ยวจากหลังเนี่ย
ต้นเขาไม่เบิ่งหรอก นี่หนูมันแต่ทอดอยู่อยู่คุณว่าได้หนูห้าหกตัวไม่คนเจ็บ เนี่ยเราบ่
นี่ กลุ่มริ้วคือเก่า
นี่ ตอนนี้หนูเหลืออยู่นะบอก ว่าปวดดู ก็หยามเลยนะบอกอยู่นี่
ว่ามึงนี่เฮ็ดอยู่พี่พี่ฤทธิ์มึงนี่เฮ็ดบ่วงวะ เงียบ่วง แต่ว่าบ่โดน
ค่อยตับมันบอก
โอ้ย กำมันนี่ ตรงนี้เป็นไง
เอาเราคง ถ้าถึงค่อยเอา
เดี๋ยวหลังนี้ล่ะหลังนี้ล่ะ อยู่หมู่นี้คือเห็ดบ่วงอยู่ โอ้หลังนี้เดือไหมเดือขึ้น หลังนี้เดือ สลัดแล้วหนูนี่
ได้ดูเนาะอยู่นี่
สลัดสลัด เดือบ่วงขึ้น
ได้ดู
<coughs> อยู่หมู่นั้นเห็ดบ่วง นี่เห็ดบ่วง หมู่นี้ก็เดือบ่วงคือกัน หนูมันนั่นแล้วเนี่ย หนูมันอยากสลัดแล้วหนูมันสลัดแล้ว สลัดหลังอยู่นี่ คือมันมี หลังนี้ก็เหียดด้วยหลังนี้เหียดด้วย มีเหียดด้วยโอ้ หนูไหม สลัดเกิน มึง มึงมายามม่วงครับ <laughs> อยู่ข้างวัดครับเนี่ย ข้างวัดอย่างดี นี่ล่ะหลังนึงนี่ใช่ล่ะ โอ้นี่ โอ้หลังนี้ก็เตะบ่วงอีกคือกัน ยังบ่ถึก บ่โดน ทำไมไม่โดน ตูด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 จุบัดนี่เบียง โอ้หลังนี้กลมคือเก่าอยู่ โอ้ย เสร็จละ ฮะ มึงเสียวเส อย่าพางด้วยครับหมุนยุดๆนั่นมันนั่น หลังนี้ก็เห็นนี่ นี่หนูมันด้นมันอันนั่นอยู่ไหมมันเดอะอยู่ไหม เดอะบ่วง นั่นอยู่ หลังนี้ก็ไม่เห็นว่าพี่ฤทธิ์ เดี๋ยววะ ตรงนี้ก็หาไม่เห็น เหลืออีกสองหลังสุดท้ายสองหลังสุดท้าย เออ มิดแท้ โอ้พี่ เดือดบ่วงกันเบิด เดือ โอ้เดือดขึ้นเบิดบ่วง เสียดาย เดือดขึ้นเลยรู้ นี่ ครับ คลิปนี้ตอนเช้าเฮาฟ้าวครับคลิปนี้อู้ ฟ้าวได้ไง ได้ลุ้นอย่างดี อ่ะ ถือว่าเฮาประมาณเนาะครับยามเช้า คลิปนี้ก็ขอจบไว้ แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับ มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจที่ได้สร้างคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ปลาอ้อย นะครับสรุปผลงานห้องเมื่อคืนนี่ เฮ้ยโดดโดดใส่มือคนอย่างดี นี่สรุปผลงานห้อง ทำการขัวแล้วครับขัวเศร้าครับเมื่อนี้ ขัวรอบเศร้านี่ละ เอ๊ะ โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปไป ไป เอาไว้ขัวรอบเศร้า